เมื่อวานนี้ ด้วยการที่ณวัฒน์ อิสรไกรศีล เจ้าของบริษัท มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด มหาชน ประกาศว่าได้เป็นผู้ถือสิทธิ์ในการจัดประกวด Miss Universe Thailand โดยในวันนี้ณวัฒน์และแอน จักรพงศ์ร่วมแถลงข่าวคู่กันณ MGI HALL ชั้น 6 ศูนย์การค้าบราโว BKK โชว์ดีซีเดิม ซึ่งณวัฒน์ได้เปิดใจพูดบนเวทีว่า เป็นวันที่ณวัฒน์รอคอยโดยใช้ความพยายามกว่า 14 ปี เพราะเชื่อว่าการดูถูกหรือการแข่งขันของตลาดสากลของการประกวดนางงาม มันเป็นเรื่องการต่อสู้ระหว่างประเทศมหาอำนาจกับประเทศที่กำลังพัฒนา จึงไม่ละความพยายามโดยที่มีความมุ่งมั่นอยู่เสมอ ใน